ว้าวมากนะคะ มาลำดับต่อไปนะจ๊ะ เรียนเชิญตัวแทนจากมันดีเวิร์กดูมันดีค่ะ มาแล้วคุณซีพฤกษ์นะคะ คุณแม็กซ์แล้วก็ทอมมี่ ว้าวว้าวว้าวให้สามว้าวเลยสามคนนี้ แม็กหล่อมาก มีคนตะโกนว่าแม็กหล่อมาก โอ้ นะคะ พี่ซีหล่อไหมพี่ซีหล่อไหมพี่ซีก็หล่อ ทอมมี่อะทอมมี่ทอมมี่หล่อไหมทอมมี่หล่ออุ้ย ตายละ คนอะไรหล่อด้วยร้องเพลงเพราะด้วยอุ้ยทอมมี่นะคะ นี่ นี่เลยสามหนุ่มจากมันดีเวิร์กเรียกเชิญตรงนี้จ้า Miss you Miss you อ่ะมาเลยมาเลยมาพูดคุยกันตรงนี้ พี่แม็กหล่อมากเอากรี๊ดออกมาเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โซสวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตัวเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับเริ่ม
สวัสดีครับ
ครับผม
จากคุณซีมาเลยเริ่มเลย แนะนำตัวจ้าพ่อ
สวัสดีครับ ซีพฤกษ์เองครับผม
สวัสดีครับ แม็กกอนฮาร์ดเองครับผม
เออ
สวัสดีครับ Tommysittichok ครับ
เออนะวันนี้มาในธีม Beyond Green ตรงไหนตรงเขียว
นี่ฮะ เรามีเสื้อคลุมสีเขียวครับผมเป็นธีมด้วยกันสามคนเลย
ค่ะ อ่า
อ่าใช่ จิตใจเราก็สีเขียวนะครับ
จิตใจคุณเป็นสีเขียวเออรักโลกจิตใจรักโลกเป็นใจสีเขียวพี่
รักโลกอะไรอย่างนี้ใช่ ใช่
รัก
ใช่ครับ
ซีดูสิ
ธรรมชาติไงรัก
วันนี้ใครใส่
เออ
ธรรมชาติ
สีเขียวก็คือเรารักทุกคนเลยครับ
อ่านะคะรักแฟนๆไอชีทุกคนเลย
ใช
อ่ะพูดอะไรถึงไอชีหน่อยค่ะอยากให้อวยพรหรือต่างๆได้เลย
่
ครับผมก็ อยากจะพูดถึง iQIYI นะครับ ขอให้ทำคอนเทนต์ออกมาดีๆ แบบว่าน่ารับชมให้กับคู่กับเมืองไทยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมครับ
อ่า
ครับผมก็ขอบคุณทาง iQIYI ด้วยที่เชิญพวกเรามาด้วยก็ขออยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับผม
ค่ะนะคะอ่ะปีนี้มีผลงานอะไรให้ได้ติดตามบ้างคะเราทั้งสามคน
ครับผมก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมมี
ครับ
Cutie Pie to You นะครับ อี พี สี่ อี พี สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็สามารถมาดูพร้อมกับพวกเราได้ทางสตรีมมิ่งนะครับผม แล้วก็แอบบอกว่าเดี๋ยวจะมีใน iQIYI ด้วย
อุ้ยพี่ป๊อปปี้ขยิบตาแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี
ใช่ครับ อ่าโอ้ยอ่าขอบคุณทาง iQIYI ครับครับ
เออนะคะเขาหลุดเก่งทั้งค่ายเลยค่ายดีอ่ะพี่ซีจ้ะ
หลุดไปหมดเลยฮะ
อุ้ยเหงื่อแตกเลย
<laughs>
ไม่โปรเจกต์ปีนี้ก็มีหลายโปรเจกต์เลยครับผมอย่างที่บอกไปมีข้ามฟ้าเคียงเธอดื้อเฮียพี่เจต
ค่ะ
ครับ
อานนท์นะครับผมสิบแปดกุมภาพันธ์นี้แล้วก็มีหลายโปรเจกต์ที่แบบในอนาคตเลยครับผมฝากติดตามด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษกับทาง
ครับผม
iQIYI ไหม
ก็ใช่
อ่า
แล้วก็มีเดี๋ยวจะมี Cutie Pie Fan Meeting ด้วยนะครับ แฟนมีตใหญ่ของพวกเรานะฮะ
ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับทุกคน ก็ฝาก Mandee Work ด้วยครับ
อ่า
ใช่ วันนี้มาเป็นตัวแทนมาเป็นตัวแทนสามคนเงาเงา
อีกหนึ่งท่านเธอค่ะอีกหนึ่งท่าน เพลงเพราะมากพี่ทอมมี่
ครับ
ใช่
โอ้ย
เร็ว
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โซขอบคุณครับ
ๆเอออาฝากจีมันเพลงสากลด้วยเนาะ
ฝากหน่อยนะครับ คือจริงๆ ตอนช่วงนี้นะครับทอมจะทำคอนเทนต์นะครับ เป็น cover นะครับ จากช่องดูมันดิทีวีนะครับ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะฮะ ฝาก subscribe ด้วยครับ
อ่า
ครับ
แล้วมันดีเวิร์คค่
ฝากด้วยคร
ขอบคุณค
ะ
ับ
รับ ขอบคุณครับ
ว้าวว้าวว้าวนะคะให้สามว้าวเลยนะจ๊ะลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญอีกหนึ่งท่านเลยสำหรับคุณเจมส์หนังหน้าโล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ส่งเสียงดังๆให้กับทอมมี่ซีและแม็กด้วยนะคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อโอ้โห
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ขึ้นมาไมค์ไม่ดังนะฮะ เดี๋ยวให้น้องแก้ตัวอีกสักรอบไหมครับ อีกสักรอบไหมครับ พอได้นะครับขออีกสักรอบหนึ่งครับพร้อมแล้วเพลงมา
เปิดดูไอชีก็วันนี้มีเธอกับฉันให้เราอยู่ข้างกันในทุกวันดูไอชี ไม่มีเบื่อ
เอ้ยเอ้ย
I C E E yeah E yeah I C E E yeah E yeah I C E E yeah E yeah ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่งเสียงดังครับให้กับทอมมี่ซีและแม็กด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณน้องๆทั้งสามคนมากๆครับตัวแทนนะฮะจากบริษัทมันดีเวิร์กนั่นเองนะครับขอบคุณนะครับทั้งสามท่านเลยนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับปรบมือได้หนึ่งครั้งกับน้องๆทั้งสามท่านด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเชิญนะฮะท่านผู้บริหารขึ้นมาร่วมพูดคุยน้องๆจะอยู่ด้วยใช่ไหมครับอ๋ออยู่ด้วยเลยนะครับอ่ะโอเคนะฮะในโอกาสนี้ครับขอเชิญนะครับคุณออปชั่นนะฮะกิตติพัฒน์จำปานะครับและคุณป๊อปปี้นะครับจากนะฮะไอฉีอี้นะครับพูดถึงความร่วมมือกันระหว่างไอฉีอี้นะฮะกับบริษัทมันดีเวิร์กนะครับอ่ะสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสั้นๆจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้อยากขายของครับเหมือนที่บอกแต่ว่าไหนๆมีน้องมีโชว์สุดพิเศษขออภัยทางเทคนิคนะครับต้องขออภัยในนามไอฉีประเทศไทยด้วยครับขอโทษด้วยแต่ว่าวันนี้บอกไปว่าสิ่งที่อยากให้เห็นเป็นกิมมิคเล็กๆแล้วกันจริงๆน้องแม็กหลุดไปแล้ว <laughs> ข้างล่างตอนพรมเขียวเมื่อกี้นะครับผมก็มามีโชว์พิเศษแบบนี้ครับก็มีแน่ๆครับปีนี้กับ Mandee Work นะครับค่ายดูมันดีหวังว่า partnership ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับก็จะเป็น partnership ที่พิเศษขึ้นนะครับแล้วก็เวอร์ชันที่จะได้ดูก็จะเป็นเวอร์ชันแบบ
แบบว่า uncut ครับแบบว่าพิเศษที่ไม่ได้ดูได้ที่ไหนครับ ได้ที่ iQIYI ที่เดียวครับผม
ผมโปรดติดตามกันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับใช้พื้นที่แค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเชิญทั้งห้าท่านถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งนะครับ และนี่คือการร่วมมือกันนะครับระหว่างไอชีอีไทยแลนด์นะครับกับบริษัทมันดีเวิร์กนะครับรอติดตามได้ในปีนี้นะฮะ นี่ครับแล้วก็ทั้งสามท่านด้วยนะครับทอมมี่ซีและแม็กนะฮะ โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยครับ แต่คุณป๊อปปี้ยังคงอยู่บนเวทีนะครับ เพื่อถ่ายภาพร่วมกับ partner ที่น่ารักของเรานะครับ ในการนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารของเรานะครับ เอ่อ May I invite Mister Kevin Yao นะครับ Head of